สวัสดีค่ะ พบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ กับช่องสาว Ford Promotion นะคะ วันนี้นะคะสาวมารีวิวรถ Everest นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้มาพร้อมอ่า ออปชั่นความปลอดภัยค่อนข้างจะจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบ บี บี ดี การกระจายแรงดันน้ำมันเบรก หรือระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ตัวนี้ก็มาให้พร้อมเลย ระบบช่วยถอยจอดก็มี แล้วก็ระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะ ก็ก็มีแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้สาวเอารถรุ่น Titanium Plus นะคะ แต่งชุดแต่งแบบไหนนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง WIDE BODY นะคะ F หนึ่งร้อยห้าสิบ WIDE BODY เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหล่อขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะนะคะ ด้านหน้านะคะตัวนี้เป็นกระจังหน้า ตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ WIDE BODY กระจังหน้าก็จะดูใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ตัว Ford Ford นะคะ จะเป็นแบบ สอง ดี นะคะ เป็นดำตัดขาวนะคะ คือรถเป็นสีขาวมุกนะคะ ก็ให้รับกับตัวสีรถนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัว ตัวไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะเป็นไฟรูปตัว C เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นตัดหมอก แล้วก็สาวเพิ่มตัดหมอกด้านล่างให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือ เป็นพ่นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะเพราะส่วนเซ็นเซอร์ก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนไฟหน้าตัวนี้เป็นงาน custom นะคะ ก็คือใช้โคมเดิมนะคะ เพิ่มตัวไฟมัดแตงสามขีดให้นะคะ ไฟ Daytime Running Light ให้นะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนเหลี่ยมให้ด้วยนะคะ ส่วนตัว WIDE BODY นะคะ ก็คือจะเพิ่มเติมตั้งแต่ตัวแก้มข้างนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ตัวแก้มข้างตัวนี้นะคะ นี่แก้มก็จะใหญ่ขึ้นมานะคะ นูนนูนออกมานะคะ ประมาณสัก เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือยาวมาถึงด้านนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะด้านคิ้วข้างนะคะ คิ้วล้อด้านข้างตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นครีบระบายความร้อนด้านข้างนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแก้มยาวออกมานะคะ ซึ่งจะดูทำให้ดูรถดูใหญ่ดูมีมิตินะคะ ดู บึกบึนดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะอ่าส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างคิ้วล้อตัวนี้นะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ อ่า ตัวนี้ไฮไลท์เลยนะคะ จะเป็น แม็กยางนะคะ ตัวนี้แม็กฟูเอลนะคะ นี่ค่ะ ยางนะคะ เป็นยาง ขนาด เป็นยาง แอล ที นะคะ ตัวนี้ ยาง แอล ที ขอบ ยี่สิบ นะคะ สามศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ก็คือยางค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง เป็นยางแฮมนะคะ ยางแฮมก็คือหน้ายางดอกยางก็คือจะใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าวงเลี้ยวไม่ติดซุ้มนะคะ ตัวนี้ เราไม่ได้ทำการยกนะคะ ก็คือเป็นตัวเดิมเลยนะคะ แต่ว่ามีปาดซุ้มนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ยกนะคะ เป็นยางแฮมนะคะ ลบ ลบเอ่อยี่สิบสี่นะคะ ตัวนี้เนาะ อ่าก็จะดูใหญ่ดูดุดันสำหรับสายออฟโรดนะคะ ตัวนี้ก็ก็ ก็อาจจะชอบนะคะตัวนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็น ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้สาวให้ลูกค้าลูกค้าทำเป็นสี smoke นะคะ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสีแดงหรือสี smoke นะคะ ตัวนี้เป็นไฟสี smoke นะคะ ไฟเลี้ยวซึ่งให้รับกับตัวด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวมือจับนะคะ จะเป็นงานพ่นนะคะ ตัวนี้เนาะเป็นพ่นสีดำนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมก็คือ กันศาสตร์แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้เป็นงานพ่นเช่นกันนะคะ เป็นพ่นสีดำเพราะตัวไทเทเนียมพลัสเองปกติราวหลังคาก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้พ่นเป็นสีดำแล้วก็ชายบันไดเองก็เป็นพ่นสีดำเพื่อให้รับกันนะคะ กับตัวราวหลังคานะคะ เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วจากโคไอตัวราวบันไดด้านข้างตรงนี้นะคะ ปกติตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ แต่นี่เราพ่นเหมือนกันนะคะ พ่นให้รับกับตัวราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้เนาะ อืม นะคะตัว wide body เองก็คือมาด้านหลังนะคะ ด้านหลัง wide body ก็คือจะมีตั้งแต่ตัวกาบข้างด้านข้างประตูนี้นะคะเนี่ยค่ะ งานก็ชิ้นงานก็จะเป็น เนี่ยค่ะตั้งแต่กาบประตูมาถึงแก้ม คิ้วล้อนะคะ ถึงแก้มไฟท้ายด้านหลังเลยนะคะ ก็ทำให้รถดูมีมิตินะคะ ดูใหญ่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะเนี่ยค่ะ มาถึงแก้มแล้วก็ไฟท้ายเลยนะคะ ก็จะเนี่ยค่ะจะเป็นนูนออกมานะคะ ก็จะดูสวยงามมีเส้นสายนะคะ ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ส่วนไฟท้ายตัวนี้สาวเปลี่ยนเป็นไฟท้าย จี แอล ซี นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นโคมแดง ตัวนี้เลือกได้นะคะสองแบบมีโคมสีดำกับโคมสีแดงให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ตัว หลังคาเป็นงาน wrap นะคะ wrap สติกเกอร์หลังคาสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนกันชนท้ายนะคะกันชนท้ายตัวนี้เป็นงานพ่นนะคะพ่นสีดำด้านเช่นกันนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนไฟตัดหมอกนะคะ เปลี่ยนไฟตัดหมอกด้านหลัง ไฟกันชนหลังนะคะ เป็นรูปตัว C นะคะ เป็นทับทิมรูปตัว C ตัวนี้นะ แล้วก็เซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะ ส่วนคาดท้ายนะคะ ตัวนี้สาวก็เป็นคาดท้ายเอเวอเรสต์เช่นเดิมนะคะ ก็จะเวลาเราเหยียบเบรกก็จะเป็นไฟสีแดงและถอยจะเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ฝาท้ายเป็น hands free แล้วนะคะ สามารถเปิดได้ถึงสี่แบบนะคะ ถ้าเรามีกุญแจก็สามารถเตะเปิดได้นะคะ แต่ตัวนี้สาวเปิดจาก ตัวแฮชแบ็กตรงด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็คือเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือของทุกอย่างที่เราถอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ ชิ้นงานตัวกระจังหน้าต่างๆ ก็คือเราก็คือคืนให้กับลูกค้านะคะเนี่ยตัวนี้สามารถบรรทุกได้เยอะมากคือเป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถบรรทุกได้รับน้ำหนักได้ถึงเก้าร้อยกิโลเลยทีเดียวจริงๆนะคะเนี่ยค่ะลูกค้าสามารถบรรทุกเนี่ยกระจังหน้ากันชนหน้าซึ่งเป็นชิ้นงานใหญ่นะคะ ก็บรรทุกได้นะคะตัวนี้เนาะและสาวปูพรมเป็นพรม ห้า ดี ให้นะคะ เป็นสีแดงเดินได้เนี่ยค่ะสีดำเดินได้สีแดง ลูกค้าเลือกได้ค่ะว่าอยากได้เป็น เดินได้สีอะไรนะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนเบาะแถวที่สามก็คือจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นี่พับพับปรับไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า ของเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสตรงนี้นะคะ เราจิ้มไปตรงนี้นะคะ ก็ปรับพับได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ เผื่อรองรับสมาชิกถึงเจ็ดที่นั่งนะคะ นั่งได้จริงๆเจ็ดที่นั่งนะคะ ตัวนี้คุ้มค่ามากๆในราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกตัวนี้ก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ อืมเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรงฝาถังน้ำมันนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะดูเป็นมันจะโป่งออกมานะคะ ตัวนี้เนาะฝาถังน้ำมันเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ถังน้ำมันก็ เนี่ยค่ะเป็นเครื่องเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวนี้ก็บรรทุกบรรทุกน้ำหนักบรรจุได้ประมาณ แปดสิบ ลิตรนะคะ เนี่ยมันก็จะนูนออกมาก็คือความความ หนาของตัว wide body นะคะ ก็คือประมาณนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะยื่นออกมานะคะทำให้ดูตัวรถก็คือดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ภายในสำหรับตัวรุ่น Titanium Plus จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะเนี่ยค่ะ ปรับได้หกทิศทางนะคะ ตัวนี้เนาะ เบาะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะปูพรม ห้าดี สีแดงดำเดินด้ายแดงนะคะ ตัวนี้นะ ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็มาพร้อมตัวคอนโซลเองก็จะเป็นหนังเดินด้ายหนังเช่นกันนะคะ ก็คือ Airbag เจ็ดใบนะคะ รวมถึง เข่าด้วยนะคะ เป็นเจ็ดใบเลยนะคะ ซึ่งคุ้มค่ามากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ พวงมาลัย Multi Function นะคะ พร้อม Cruise Control นะคะ แล้วก็มีตัว Panoramic Moonroof ให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เผื่อลูกค้ามีเป็นรถครอบครัวเผื่อมีลูกเล็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากแบบว่านอนชม ดาวนอนดูดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถ ดูได้นะคะสำหรับตัวนี้เนาะนี่ค่ะ เป็น Panoramic Moonroof นะคะ สามารถเปิดได้นะคะเผื่อเราเปิดรับอากาศบริสุทธิ์นะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus นะคะ เป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ตัวนี้เนาะราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เฉพาะสีขาวมุกกับสี Deep Crystal Blue ก็เพิ่มเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ได้ชมคลิปนี้แล้วค่ะชอบสนใจก็ ชอบชุดแต่งแบบไหนสไตล์ไหนก็โทรหาสาวได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ add ไลน์ ไอ ดี ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามอเตอร์โชว์แล้ววันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สาม เมษายนนะคะ เป็นงานมอเตอร์โชว์นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจตัว gen gen ปัจจุบันอยู่นะคะ ก็สามารถทักหาได้นะคะ รถตอนนี้มีน้อยแล้ว หรือว่าลูกค้าอยากได้แบบเออไปชมแบบว่างานมอเตอร์โชว์ก็เจอที่มอเตอร์โชว์นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย